ละเวียงจันเสียสินมันสัญญาเว้าลายขาสีโคตรกะบ่ตายเฮ็ดจังไดกะบ่ลมอยากเอาบ้านว่าตาว คืน เจ้าจงเขาอยากขึ้นของเมืองคือเก่าห่างโยนเข่าดากจอยบักเสียงน้อยพวยปี สีโคตรหนีขึ้นบานพัดตะบองกะเลยป่วยหนสีดีผัดสวยยากู้ให้ย้อยย้อยบักเสียงน้อยผัดเล่าตาย สายสะบอนลานั่งลุ่นน้องอุ่นอุ่มลูกน้อยนำก้นแห่งผัวไปถึงห้องดงดอนมากอีได้ยินเสียงแมงอีนั่งจังใส่ซื้อไว้ปังนั่นละต่อมานั่งลุ่นลานำผัวให้จมไปหอดกูไฟลมเอาลูกแผนงาไม้กัวยานละหมูเสือจังได้มีน้ำเอิญอุบลต้นไม้ใหญ่นางจังแขนลูกไว้อยู่เทิงต้นว่างา ยาง สีโคตรแสงให้ห่างบ่ให้หุงขึ้นหลังสังพอเวียงจันศูนย์เศร้ามาทุกวันนี้มีแต่คนล่วงล้อสั่งพ่อเวียงห่างเป่านับแต่มือสิเศร้าบ่มีมือละหุงเป็นเว้นหลังนั้นผัดมาอัดหูนาคยากขอบเจ้าไม่ขึ้นความเบาตั้งกันนางรุ่นนั้นละไปกับนอสีโคทักขึ้นโลดบัดนี้ขันคำเบาละบ่จริงละคนเอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ เงา อ่อนซ่อนประวัติสีโคตร อ่อนซ่อนประวัติเรื่องเวียงจันทน์ เหลือตนพญาสีโคตรตะบองเนาะพี่น้องเนาะ เอา ฟังไว้ จ๋าลึกไว้บุคคลสำคัญ ตั้งแต่ก่อนพุ่นละตั้งแต่เขาเป็นเวียง จันทน์พุ่นละตั้งแต่ก่อนเขาเป็นวานสร้างน้ำกันละพี่น้อง เอาอันนี้ในยินหยังในยินคืนคืนคืนละคืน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 ฟ้าไหลพามีโคก็มีโคไหลพัดไปงี้ย่วยมีนั่นแล้วนั่นนามีลมกวยนี่แหละเป็นลมหยนลมยนพัดป่าเอาวันนี้พัดผู้พัดผาไม่หักเข่ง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 หัวดังกองขืนเข่งลมเต่งลมก็ลมมาถูลมทางดังนั้นนะละมละพัดเวทปูปติต้องต่อยตองลมพัดตองกตีตาตองเตยว่าละลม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 โซยพัดปากกันในงาลำดัวก็ขู่พโนมาอยู่ในอดีตปีนไป นกนั้นในละมันจับงามไม่ผู้ดังกองสัวเซลนกอีแก้วผู้เตียนตั้งสังกานกอีแก้วเตียนตั้งสังกาสักกุณายุพัดป่าหังใบใหม่ไล่ไล่มันหกหัวพองจนสันจากจันภาวะดังกองความหูคือจังตู่เขาหมอลำหำให้หาสู่อยู่ทั้งผู้นี่ละแม่ละมันห้องเสียงห้องห้องดังมาวอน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 บ่จะวอนวอนกาวอนอยู่ทั้งต้นไม้เสือตั้งให้ละจะอยู่ขินดินนั้นลานนานวลนาพนาหานวลนายเอ่ยพเลยไปนาเลยไปนามีมาวัดไม่สัตว์ให้พี่น้องมาลงไม่บอนเด่นนานานวลมวนมวนเร็วนาทอนี้นา